สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวก๊อกสำหรับอ่างล้างจาน หัวดัดได้นะครับอันนี้เหมือนกระดูกงูแล้วก็วัสดุ ถือว่าโอเคเลยนะครับในราคาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาท ราคาไม่เกินสองร้อยเพราะว่าได้ไปเดินตามห้างร้านนะครับไปหาซื้อชุดนี้มา มีแต่ราคาหลักสามถึงสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับแต่ว่าวัสดุ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกเอาไปต่อเติมหรือเอาไปเปลี่ยนของเก่าที่ชำรุดนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนใหม่ก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน Shopee เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับวัสดุด้านล่างชุดนี้ชุด เคียวน็อตจะเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ตัวปรับเปิดปิดเนี่ยจะเป็นด้ามจับหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็สามารถหมุนได้เนี่ยโยก ออกซ้ายออกขวาได้ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกระดูกงู นะครับสามารถดัดได้แล้วหัวก็จะปรับได้สองระดับสองแบบ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู อ่าโอเคนะครับอันนี้ต่อเสร็จแล้ว ซึ่งอันนี้สามารถปรับได้เห็นไหมโยกซ้ายโยกขวาได้แล้วก็ด้านบนหัวเนี่ย เนี่ยสามารถดัดได้แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกในรูปแบบไหนนะครับหัว อันนี้ก็จะเป็นแบบฝักบัวไปเลยแล้วก็สามารถปรับได้อีกแบบเนี่ย แบบน้ำตรง นะครับ อันนี้ด้ามปิดเปิด ถือว่าโอเค นะครับในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเผื่อเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปหาช็อปได้โอเคนะครับถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสวัสดีครับ